สวัสดีครับ นี่วันนี้ทางร้าน เรามี สินค้าใหม่มาแนะนำนะครับสำหรับพี่น้องนักตกปลา ที่ชอบใช้คันเบ็ดด้ามก๊อกนะครับวันนี้เรามีสอง เรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแนะนำนะครับ <coughs> อ่าแนะนำที่อันเนาะ ตัวนี้ เป็นก๊อกฟิลเลอร์นะครับ เป็นฟิลเลอร์สำหรับอุดไม้ก๊อกนะครับ คุณภาพสูงติดไม้หนานี่ วิธีใช้ก็ตามนี้เลยครับ ทาฟิลเลอร์บริเวณที่มี อ่าเนี่ยที่เป็นหลุม ทาเสร็จปุ๊บแล้วก็รอให้แห้งประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ แล้วขัดด้วยกระดาษทรายหรือผ้าเช็ดน้ำหมาดๆออก อ่าตอนนี้ก็จะไปเอาไว้เป็น เป็นตัวอุดอุดไม้ก๊อกที่แตกนะครับ แตกก็มีรูไงครับ เอาไปอุด ตัวนี้จะเป็นสี จะเป็นฟิลเลอร์สีไม้ก๊อก ตัวนี้อันละหนึ่งร้อยบาทนะครับ กระปุกละหนึ่งร้อยบาท ขนาด ยี่สิบห้า กรัม นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้ ไอตัวนี้จะเป็นน้ำยา นี่เป็นน้ำยาเคลือบไม้ก๊อกนะครับ อะไรเนี่ย นะครับ อ่าจะเป็นน้ำยาเคลือบไม้ก๊อกโดยเฉพาะนะครับ ปกป้องการเสื่อมสภาพของไม้ก๊อก จากการใช้งาน ปกป้องสิ่ง สกปรกคราบไคล สามารถทำความสะอาดได้ง่ายด้วยน้ำ เปล่าหรือสบู่นะครับ อ่า นี่เขาก็จะเขียนไว้ประมาณนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ อะไรอ่ะ มันตัวหนังสือมันเล็กผมมองไม่ค่อยเห็นนะ ไม้ก๊อกมีความกระชับ แน่น ป้องกันผิวก๊อกได้ดี ช่วยเพิ่มความรู้สึก น้ำยาแห้งภายใน เวลา สามสิบ นาที และพร้อมใช้งานในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือเรา ผมว่าน่าจะประมาณทา ทาเคลือบเสร็จปุ๊บ รอให้แห้ง สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ เพื่อความชัวร์ทิ้งไว้สักวันหนึ่ง ไปใช้งานนะครับ ก่อนเราไปใช้งานทิ้งไว้ให้แห้งเลยสัก สักหนึ่งวัน อ่ะ ไอตัวนี้ขวดนี้จะ ยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ ตัวนี้ ราคา สองร้อย บาท อ่า เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้ดูว่าเขาใช้ยังไงนะครับผม อันนี้ผมมาแนะนำสินค้าก่อนนะครับผม อ่า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ทั้งเบอร์ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็แผนที่เข้ามาที่ร้านนะครับผม เพจร้านแผนที่ร้าน เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ